อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ารถโรงเรียน School Rangers เนี่ยธรรมดาเนี่ยเขาไม่มีหรอกครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่สวมกางเกงดูกางเกงเขาสิครับว่ามันเป็นยังไง มั่นใจไหมครับคุณเห็นกางเกงแล้วรู้สึกไง
เหนื่อย
ทีมคุณนั่นแหละ
ใช่ที่ผมเห็นผมก็เหนื่อยแทน
เฮ้ยไปไป เฮ้ยสาวสาวไป
เร็วว่ะเร็วว่ะ
สาวสาวไปฮึบบึดหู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  หู เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องดึง
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่มันคนหรือประหลอดกันเนี่ยไวแทบดูไม่ทันไวไม่บรรยะบรรยังจริงๆโอ้ยฝีมือการเล่นแบบนี้เพื่อนๆคิดหนักแล้วรู้เปล่า
คนแรกทำถือว่าทำได้ดีนะ
เร็วนะ
ถือว่าทำได้ดีเลยนะ
คุณเก่งนะ
แต่ว่าไม่อยากจะชมมากเผื่อจะมีคนดีกว่าเผื่อจะมีคนดีกว่าเดี๋ยวน้องดีใจเกินเหตุ
ผมไม่เคยดีใจเกินเหตุครับ
แต่วันนี้เขามาว่าไม่ได้
โอเคดูไว้เป็นบทเรียนแล้วทำให้ดีขึ้น
ครับทีมต่อไปจะเป็นทีมภูวินแล้วก็หลุยนะฮะโดยตอนนี้นะภูวินจะเป็นฝ่ายลงสนามนั่นเองนะครับกางเกงยาว5 เมตรคิดว่าจะทำได้เร็วกว่าไว้ไหมครับ
รับรองผมเร็วกว่าแน่
ไปฮึบไปเฮ้ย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 
โอ้โหยากอยู่เนี่ย
ช้ากว่าแล้วช้ากว่าแล้ว
บอกแล้วไว้เร็วมากแบบยังไม่ได้ใส่เอวเลยนะยังไม่ใส่เอวเลยนะเด็กมันคนละเบอร์
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เรียกว่ามวยร้องไปนิดดูเหมือนจะตามหลังไว้อยู่หน่อยๆนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปถือว่าทำดีแล้วภูวิน
เอาละครับตอนนี้นะฮะมาถึงคนที่3ที่ต้องลงสนามในเกมนี้นะครับได้เห็นทั้งตัวอย่างที่ทำเร็วและตัวอย่างที่ทำช้าไปแล้วนะครับซึ่งคนที่จะเล่นคือปอนนั่นเองปอนต้องตั้งใจอย่างเต็มที่นะเพราะอะไรเพราะว่าหนีจากบทลงโทษอยู่ตอนนี้คุณเนี่ยคะแนนน้อยที่สุดในเกม
ล้างท้ายอยู่
ล้างท้ายอยู่นะฮะ
มาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหน
ไป
ช้า
เอาแล้วไปเลยปึ๊บลงนอนลงไปเลยนอนลงไปเข้าตูดยังไปดึงอีกโอ้โหขาแน่นน่ะ ฟิตอ่ะ กางเกงมันฟิตอ่ะไม่เป็นไรสู้สู้สู้ปาสู้ฮึบสู้ปาสู้ฮึบ
ได้อยู่
ฮึบ
ได้อยู่
ฮึบฮึบเร็วฮึบดึงตรงไปดึงตรงไปดึงตรงไปกระโดดขึ้นมาเร็วกระโดดขึ้นมา
ห่วงกว่าภูวินก็เห็นที่จะเป็นปอนเนี่ยแหละครับก็ดูทุลักทุเลติดตรงนั้นฝืดตรงนี้แม่ไม่เป็นไรนะมารอลุ้นนีโอกัน
ทีมสุดท้ายเป็นทีมของนีโอนะครับแล้วก็พี่เลโอนะครับถ้าพร้อมนะครับ
ไปไปไป เฮ้ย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  เฮ้ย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 ดีมาก
เฮ้
เฮ้ยเยี่ยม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 ไม่ค่อยเยี่ยมแล้ว ไปอีกนิดเดียวนิดเดียว
ขาพันขาพัน
นิดเดียว
ขาพัน
ขึ้นมาขึ้นมา
คนนี้เนี่ยแหละครับเป็นมวยที่ถูกคู่ของไว้ไม่ปรึกษาใครเล่นเอาไว้เนี่ยมีแล้วหนาวร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผลจะเป็นยังไงเนี่ยไปลุ้นกันเลย
เย้ โอ้แต่ละทีมนะใส่กางเกงกันได้เร็วมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูกันที่เวลานะครับว่าทีมไหนเนี่ยจะทำเวลาได้ดีที่สุดครับ
และทีมที่นำโด่งมาเลยรับไป3คะแนนทำเวลาไปได้10วินาทีนั่นก็คือ ไหวและซิง และที่2รับไป2คะแนนกับเวลา12วินาทีได้แก่ นีโอและเลโอ
ตามมาติดๆตามมาติดๆ
อันดับ3ทำเวลาไป15วินาทีครับรับไป1คะแนนได้แก่ภูวินและหลุยส์ส่วนปอนกับอาร์มกินไข่ต้มไปนะจ๊ะ